เชปะวันนี้เนาะเบิกสิพันบ้านนะทานตะกินแล้วก็อิ่มรอดเลยอิ่มรอดเพราะเราเสีบด้วยเนาะท่านท้าสวัสดีแล้วก็สวัสดีชีวิตทานที่ตามนะครับส้มวันนี้กาเยาว์เซาวนะ จากที่ตื่นมาก,กรับผนก็ตกทุกคนด้วยตัวนี้มืดใหม่แลยวก็บ้าละเจ้าข่าปน้ำทางเลยทุกคนด้วยแต่ว่าผดมันตงุงอันเหมันเอรนี้ยังละเอินเอาดูกันไปอีกหาละเทพยทาง เดี๋ยวทุกคนเลยอาชีพมาเลาะหากหนะาบาับหอกนะยามเสา่าและยามเ้ามันนี่ก็คืมเลยทุกคนเลยคึมคือจัดทีตกนี่แหละจัดทีตกคอ,อยตกแห้งทันเลยนะเมืนนม่อกี้บางทีอาจจะได้เมื่อนะเมื่อกี้อาจจะเป็นมวอสุดท้ายทุกคนจับเพิ่มเดีวะอาชิมาหรือเปล่าความถัง พท่านนะน่าจะหากความบางหนึ่งนี่หมูนะ นี้เคยพบมชีคป้านเลยปวดทางเมื่อบุ ชนาดเลยน่าจะเป็นบ้างหรือเห็นเนี่ยกินเนี่ยคกฝนกระตกมากฝนตกแห้งมาแห้งมากอะไรทุกคนเลย เห็ดวยหอมคนเสียงกว่าหอมหอมอยู่านั้นบางทีอาจจะมีกระหอบเน hoàng hồ ở xe Để lộn lộ thang. าเฮามานะมันเห็นก้อนก้อนไก่นะน่าจะเป็นตัวเดียวไก่ผู้เห็นหมันซาบนี่พอเลนไปได้ าเติมกินเลยมาเติมันกินมันนมนงงิ้วคนสีขาวหอวทนก็ตามดมเล่คนไปตามตูกับเจ้าได้

ได้เพื่อตับชิได้ฮ้จ้าว่ป่งกันนะขาพระทรมได้ค่ะยังยังตาเนาะลายดีนะลายไปแล้ดีใจเลยไปมาใหม่เมืองเอาไปเลยมาตรงกบดเลย ปาดอ่ะโอ้แม่ไข่ได้ชิด้อันนะรวมมอวันนี้นะผลิุพัณ์บ้านนาเพิ่นจับเก่งจืดได้จับเลยมันมีนี่ไม่มีเองซองซองนะึ่งซองผลิุพัณ์บ้านนาบอกนี่นนอะไรเออฝากติดตามซองเพลนเอทุกคน พอจี๋วโอเหลโอหลายเอโอ้โหมอโนยจุเต็มเป็นชมดึงเลยต้มซ่าต้มซาซาวไปขึ้น่าตล้ไปขึ้น่าไอเรียงเนาะเชปะวันนี้เนาะบ้านบิานกินพันบานนะทันตะกินแล้วก็อิ่มโลดเลอิ่มโลดเพราะด้วเนาะ นะมาล้มกัดกันหลายรอบแนเลยแต่ยังบม่ได้ชิมสีมือบาสุพันธ์ไปเถิดนะแต่รอบนี้แหละจะได้ชิมเบิ้งหนึ่งจะเป็นัใดชิมมแล้วมาธนาเราสิเฮ็ดชิมขี้มือบ่เออซั่วบ่นักบ่มาธนาเราสิเฮ็ดนอนเผหมู๋เจ้ากินเนื้อนอาเทียมมูโย่ข้าเจ้าพากรกินนะยาตัวเจ้าภากินนะแซ่บได้แซ่บบ่ลองเห็ดตัวเบิ้องนี้กว่าเออได้ปีนี้ก่อน เจ้ากินได้ก่อนปอยกินน้ำหลังเด้อปล่ <Yeah. S 1> อยคุณน้อยกินน้ำหลังใ <Yeah. S 1> ้คุณใหิคนกินก่อน <laughs> À, giờ có à, giờ có <tìng> nói à, <tìng> nói> chi là là đây, bên non này đây, pha này, thịt này còn thong đấy, chơi có pho khát á đấy thôi. เชื่อไม่ผักน,นะครับเลยเชื่อมล็ดเอาแมประดีเนาะแ้วประดีเดี๋ยวในัวถื่นลงร,รถ ก็ปาดมันเชื่อมามาขีบเข่าเสามาหี่ฮะจี้จี้ไปเชื่อแล้วมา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 บุ๊คเข้าไปด้ว น้องดื่มได้ครับพี่กำลังเฮือยบ้านหลังน้ำมั นี่มือ่าลาเปานี่มือซาลาเปาล้านห้ามิดว้าเหง่อแางบอกเจ้าพันหกแล้วนะเซลรอเปล่าอันกับจิ้มือไ่ถึงหอดอ่ะก็

ียคน,นเป็นบักนกนึงสายมะาวนี่พอโศกโกมเฮเปาะมาโคกนึงอยู่กับเคเดวแหละกินก๋ถยยไปเลยโอ้เงาะป่า่าเออเงาะป่าจะเ่าเงาะป่าคาออว่า,งา,งาเงี้ยวี้ยวหดเงี้ยวหดป ดูเลยมึงเงี้ยวเงี้ยวหนะุ่นนะหารลงมาแล้วกะพาเด็กพักพาเด็กเก็บเชืจอสอบไบด้แบบนี้กระพอบเป็นหักอ่ะ๋อต๊ะดกขนาดเลยโอ้ผ่านทำมิโนเม,มาแล้วแบบนี้นนี้แล้วเมื่ตอนนะเมือออ่อตอนลูก,ตอ,ลกตอนเมยียบอระวังไรมึงเงี้ยงานนั้นลงมาได้ปุ๊บไปทันแล้วลลนี่เงี้ยวหุ่นทุกคนเลย พาได้เก็บไม่เงินคนนะเดลาได้โอ้บาจิพันไปกันโอ้ได้ฉอดทงงเนาะโอ้สี่สี่ธงโอ้โอ้หายแท้ท่ากระโปงก็ได้ลาได้โอ้ท่านมอท่านเลยจะเม้อว่าอย่างเก็บเงินอย่างนี้บ่ไปได้ไปได้ปวดตุ๊กขามโหได้เก็บแล้วแล้วก็จะได้พาได้เม้อเลยแบบนี้นะ่นเม